ครับงานออกแบบเตาถ่านนะครับ โดยนักเรียนคลิกที่เมนู Start เริ่มต้นนะครับ ที่ปุ่ม Start เริ่มต้น จากนั้นเลื่อนไปที่ More นะครับ ไปคลิกที่โหมดตัว P นะครับ คลิกขวาที่ไอคอนโปรแกรมนะครับ แล้วก็เลือก More Run Administrator นะครับ ในการเปิดโปรแกรมขึ้นมาออกแบบงานโปรแกรมก็จะรันเข้าสู่หน้าแรกของตัวโปรแกรมนะครับ จากนั้นนักเรียนคลิกที่เมนู File New Design นะครับ เพื่อสร้างพื้นที่การทำงาน ขยายให้เต็มจอนะครับ จากนั้นเตาถ่านนักเรียนก็คิดถึงลักษณะของงานเตาถ่านนะครับ ที่ใช้ในการหุงอาหารปิ้งย่างอะไรต่างๆนะครับครูก็ใช้สี่เหลี่ยมนะครับ ในรากแบบโครงสร้างเหมือนเตาสี่เหลี่ยมครับ เมื่อร่างโครงร่างเสร็จเรียบร้อยใส่ค่าความหนาคลิกที่เมนู Feature Edit Profile นะครับ จากนั้นเอาเมาส์มาคลิกตรงจุดกึ่งกลาง หรือจะป้อนค่าตัวเลขลักษณะความค่า distance นะครับ เอาเมาส์คลิกค้างแล้วก็ยืดขึ้นไปครับ จากนั้นเอาเมาส์มาคลิกที่จุดสี่เหลี่ยมเพื่อบานออกให้เป็นลักษณะของเตา เตามันก็มีหลายลักษณะแล้วแต่เราจะออกแบบนะครับ ขยายให้มันยืดมันบานออกอย่างเงี้ย ขยายเสร็จเรียบร้อยปั๊บเมื่อได้ขนาดที่พอดีแล้วก็ตอบโอเคครับ เราก็จะได้ขนาดโครงร่างของเตา ทีนี้ตอนต่อไปเราจะทำเป็นเจาะนะครับ โดยคลิกที่ select นะครับ Facer เพื่อชี้ตำแหน่งว่าจะเจาะตรงนี้เอาเมาส์ไปคลิกขอบผิวด้านบน มันก็จะกลายเป็นพื้นที่สีแดง จากนั้นเราก็จะคลิกที่เมนู Feature Cell Sonic ในการเจาะนะครับ การเจาะนักเรียนก็ลองป้อนค่าตัวเลขเข้าไปครูจะใส่สักประมาณ ยี่สิบห้า ครับ มันก็จะเห็นโครงร่างเข้ามา เนี่ย ยี่สิบห้า ป้อนค่าขนาดขอบออกมา ยี่สิบห้า มิลลิเมตร จากนั้นก็ตอบโอเค เมื่อได้ขนาดเตาเสร็จเรียบร้อย เมื่อมันล้นจอเราคลิกที่คำสั่งเมนู View Auto Scale นะครับ จากนั้นเราจะทำเป็นที่วางหม้อนะครับ โดยทำทั้งสี่ด้านนะครับ คลิกที่ Select เวลานักเรียนคลิกอย่างเงี้ย คลิกซ้ายคลิกขวานักเรียนคลิกที่ scroll เมาส์ตรงเมาส์นะครับ เป็นเมนูลูกกลิ้งเหมือนหมุนขึ้นหมุนลง แต่ว่าเราจะกดลูกกลิ้งลงไปแล้วก็เคลื่อนฐานคลิกหมุนไปมาตามด้านที่เราต้องการจะกระทำในการออกแบบครูก็จะคลิกด้านนี้นะครับ จากนั้น select facer ใช่ไหมครับ select facer จากนั้นชี้บริเวณที่เราจะสร้างปุ๊บ คลิกขวาที่เมาส์ทุกครั้งนะครับ New Sketch ตอบโอเค จากนั้นลากทำเป็นบักนะครับ แล้วก็ทำเป็นเป็นช่องของเตานะครับ ช่องในการเก็บเอา ขี้เถ้านะครับ จากนั้นก็ Feature Edit Profile เราจะไม่ยืดออกมานะครับ ถ้าเรายืดออกมามันจะบอกมาอย่างนี้ เราก็คลิกค้างแล้วก็ดึงให้มันถอยให้มันผ่านทะลุผิวออกไป นั่นก็คือไม่ใช่คำสั่งเจาะ ครับนี่ก็จะเป็นฐาน จากนั้นทำยังไงครับ จากนั้นคลิกที่ select นะครับทำไปทุกด้านนะครับ คลิกขวา new sketch ตอบโอเคครับ คลิก feature เหมือนเดิมครับ ดึงเข้าไปตอบโอเคนะครับ คลิกเหมือนด้านนี้นะครับ จากนั้นก็ select facer นะครับ คลิกขวา new sketch ตอบโอเค จากนั้นทำอะไรครับ ทำเป็นบักเหมือนเดิม มันอาจจะไม่ขนาดไม่เท่ากันเพื่อความรวดเร็วนะครับ ของเสร็จแล้วก็ส่งดึงเข้าไป หมุนมาคลิก scroll เมาส์นะครับ คลิกมา เตาเนื้อย่างนะครับ ได้หมด คลิกขวา new sketch ขึ้นอยู่กับเราจะออกแบบ ขอให้นักเรียนเข้าใจกระบวนการขั้นตอนในงานออกแบบ select new facer นะครับ feature ปุ๊บ ไม่รู้ว่าจะอะไรมันจะง่ายขนาดนี้นะครับ ในชีวิต เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ก็เซฟครับขั้นตอนการเซฟเซฟครั้งที่หนึ่งเป็นฐานข้อมูลครับ ครั้งที่หนึ่งนะสกุล star เราก็ดีไซน์ควรจะเป็นตามลำดับงานงานหนึ่งก็งานหนึ่งงานสองก็ใส่งานสองครูยกอย่างถ้างานสองขีดเลขประจำตัวห้าหลักขีดสามสิบเจ็ดขีดภาคเรียนที่สองขีดหกสี่ จัดเก็บลงที่ได้ดีนะครับ ไม่ต้องเก็บในโฟลเดอร์กดเซฟเซฟเสร็จแล้วก็ export เป็นไฟล์ JPEG เอาไฟล์นี้นะครับมาส่ง export JPEG ปึ๊บเอาไฟล์นี้เป็นไฟล์รูปภาพ ภาพนิ่งนะครับ จากนั้นส่งงานออกไปเป็นงาน Engineering งานเขียนแบบก็คลิกเมนูไฟล์ New แล้วก็ Engineering Drawing เป็นงานเขียนแบบครับ template ที่สองตอบโอเค งานก็เสร็จ จากนั้นก็เซฟครั้งที่หนึ่งเป็นฐานข้อมูล Drawing สองขีดเลขประจำตัวห้า สองขีดหกสี่ครับเซฟจากนั้นก็ export JPEG นะครับ ก็ตอบโอเคก็อัปโหลดส่งใน Classroom ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการออกแบบลักษณะของเตาถ่านนะครับ